สวัสดีครับมาพบกับช่องเอิดสายจกนะครับ ครับผมวันนี้ พามาดูเจ้า SM นะครับ เจอดินแข็งนะพี่น้อง มาดูว่า เขาจะสู้ดินแข็งได้ดีขนาดไหนนะ โอ้ <laughs> สุดยอดพี่น้อง สุดยอดครับ ถือว่า สู้ดินแข็งได้ดีนะครับ อันนี้เป็นลูกรังนะพี่น้อง ดินลูกรังนะครับ ก็ยังสู้ไหวนะ เป็นก้อนเลยครับเป็นก้อนใหญ่มาเลยครับ นี่ขนาด บีบต้านด้วยนะครับ ยังงัดมาขนาดนี้ครับ สั่นเลยครับสั่นเลย โอ้โค้งพี่น้องต้องขยับรถหลายรอบนะครับ ต้องขยับรถอีกแล้ว โอ้ มือตะลุ่ม ฝุ่นตลบอบอวนเลย ดูครับ ลูกรังครับ แข็งมากนะ นี่มีแต่ลูกรังเลยนะครับนี่ หน้าดินประมาณ50เซนครับพี่น้อง หน้าดินอยู่ไม่ลึกนะครับ ประมาณ50เซนนอกนั้นลูกรังทั้งหมดเลย ลูกรัง3 เมตรเลยครับ โอ้ แถวนี้น่าจะหาลูกรังง่ายครับ เพราะว่า ลูกรังเยอะ ใครที่ เหมาทำทางนะ ดูครับ <laughs> ลูกรังครับ คลองก็โค้งซิกแซกซิกแซก นี่ก็จะโค้งกลับไปคืนแล้วเนี่ย ลูกรังสวยมากเลยครับพี่น้อง ครับผม พาลงมาชมข้างล่างนะครับ ให้ดูนะครับ ลูกรัง ดูครับ โอ้ อันนี้ก็บ่อขนมครกบ่อที่3นะพี่น้อง อ๋อมีน้ำออกครับ มีน้ำซึมออกอยู่ครับ คลองกว้าง4 เมตรนะครับคลองกว้าง4 เมตร ความลึกอยู่ที่3 เมตรครับ สุดยอดครับเจ้า SM ครับ ดินแข็งๆก็ สู้ไหวนะพี่น้อง ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเอิดสายจกด้วยนะครับ สวัสดีครับ